ใช่ตรงนี้สิ จำได้ปะ แค่ยกก่อนแล้วก็พนม
เออยกก่อนตก
อย่างนี้ก็เหมือนไม่จะโตอย่างนี้นะ บอกว่าเป็นเกมที่ใช้สายตา50 วินาที
ตาบวม
ตาแดง ตาบวมด้วย
มันต้องติดกับน้องเสร็จไหม
น้องบอกเอง อ๋อ ได้นะ
เขาเป็นคนแบบนี้
น้อง
โอ้โห
อ่ะพิธีกรมา
เออค่ะ
ยืนเข้าละ สุดหล่อมาพี่แม็กมาให้กันอยู่ตรงกลางเลยนะ เรียกกันสุดหล่อไม่ได้ยิน
ใจสีใจสี ใจสี
น้อยใจนะ ไอ้ยืนใกล้กันหน่อยยืนใกล้กันหน่อย
ใจสี
การหล่อขึ้นเยอะเลยอ่ะ
โอ้ย แรง แรงเก๋มาก ไม่น่าพูด เขายิ่งหมั่นไส้น้องกัน พูดอะไรไม่คิด ใช่ไหมเขาเป็นผู้หญิงใช่ไหม เออ หนาว
สนับสนุนโดยโออิชิเบอร์รี่กรีนทีรส
3
ขอน้องนิกกี้พูดนิดนึง ครับช่วงนี้นะครับโออิชิเบอร์รี่กรีนทีเกมตาดีเห็นเห็นครับ
ใช่แล้วนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาวัดสายตากันนะครับผมเพราะว่าเกมที่เราจะเล่นเป็นเกมที่ใช้ทั้งไหวพริบและสายตาต้องดีด้วย
สติด้วย
สติด้วย
สติเนี่ยสำคัญที่สุดวันนี้นะครับพี่กันเดอะสตาร์จะแข่งขันกับพิธีกร BangSter คนหนึ่งกับเกมที่มีชื่อว่าเกม Sorry Story ครับ
ใช่แล้ว
กติกาเป็นยังไงฮะ
กติกาทำง่ายมากๆนะฮะ
ครับ
เพลง Sorry กติกาโอเคกติกาเลย
มาเป็นยังไง
ครับผมก็คือเพลง Sorry เนี่ยจะมีอยู่3ท่าด้วยกัน
ครับ
เดิน
ใช่
เดิน
เดิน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 อีกท่าหนึ่ง
อีกท่าหนึ่ง
เดิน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 
Sorry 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 คือตอนที่เราจะทำท่านี้ครับ
ครับ
สามท่านี้นะฮะเราต้องร้องว่า sorry sorry sorry
ครับ
นะครับผมสมมติว่าผมแข่งพี่แม็กครับสมมติแข่ง
น้องทางบ้านดูให้ดีนะ
Sorry sorry พี่แม็กเปลี่ยนท่า
อ๋อ
ให้เหมือนผม
พอคุณร้องเสร็จพี่แม็กร้องต่อ
ใช่ ผมเมื่อกี้ผมท่านี้
ครับ Sorry sorry sorry
เดี๋ยว คือพิธีกรของเราเดี๋ยวมีปัญหานิดนึง
ไม่
ไม่คือถ้าสมมติว่าไม่เหมือนกันเนี่ยก็ไปแต่ว่าถ้าผมทำเหมือนกันอย่างว่า sorry นี้แล้วพี่แม็กก็ท่านี้เหมือนกัน sorry ท่านี้เหมือนกันนะพี่แม็กก็ต้องแพ้นะ
อ๋อเข้าใจแล้วก็คือ
เหมือนกันเนี่ย
เวลาร้องเพลงแข่งกันเนี่ยฝั่งไหนเป็นฝั่งร้องและทำท่าไหนถ้าอีกฝั่งหนึ่งแข่งกับเราทำท่าตามเราคนนั้นแพ้อ๋อมารับสายเลยมาสายแรกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่การ
เธอ อยู่กันสี่คน
เดี๋ยวเราบอกน้องๆก่อนนะครับว่าทีมพี่การเนี่ยแข่งกันหนึ่งคน
แล้ว
ส่วนทีมพิธีกรนะครับผมซึ่งเราได้เลือกสรรกันไว้แล้วเรียบร้อยนะครับผมนั่นก็คือพี่นิกกี้
ผมขอนอกเรื่องแป๊บนึงเรื่องสนุกมากผมขอนอกเรื่องแป๊บนะขอเวลา1 นาทีพี่กัน นะพี่กันรู้ไหมครับว่าเพลง Sorry Sorry เนี่ย ใครเป็นคนแต่งทำนองตอนเริ่มต้น intro ใครเป็นคนแต่งใครเป็นคนแต่ง
ใครครับ
พี่กันพูดมาสักชื่อนึงผมจะบอกว่าผิดเดี๋ยวผมเฉลย พูดมาสักชื่อนึง
คุณเสงี่ยมแล้วกัน
พี่คนที่แต่งเนี่ย intro เนี่ยคืออ่างเถิดเทิง
ทำไมฮะทำไม
เติงเติง มา
เดี๋ยวเชิญนั่งประตูเลยครับ เมื่อกี้ผมเห็นการทำอย่างนี้ด้วยโอเคนะฮะเมื่อกี้น้องเรารับสายน้องแล้วนะครับคนที่เล่นก็คือพี่การแล้วก็พี่นิกกี้นะครับนะครับอ่ะ ไปพอแล้ว ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อน้ำฝนค่ะ
น้องน้ำฝนนะน้องน้ำฝนคู่กับพี่กันใช่ไหมคะ
ค่ะ
สายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อไอซ์ค่ะ
ไอซ์นะน้องไอซ์ต้องจำใจคู่พี่นะ
ค่ะ
โอเคมาเดี๋ยวยืนตรงนี้นะฮะพี่การมาด้านนี้นิดหนึ่ง
พี่การสู้ๆนะ
โอเคครับ แต่เราบอกไว้ก่อนนะครับคนที่ทำท่าเหมือนนะฮะคนที่แพ้นั่นเองจะต้องโดนตัวหนีบแบบนี้นะ
นะครับ
หนีบตรงไหนก็ได้บนร่างกายของคุณ ใครมี3ตัวหนีบก่อน
ครับ
ถือว่าแพ้
เป็นตัวอย่าง
เป็นตัวอย่าง ครับโคตรเจ็บ
ครับ มาเดี๋ยวให้พี่กันเริ่มก่อนนะฮะ intro มาครับ
1 2 3 ป้าเติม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 
Sorry sorry.
เอาใหม่สอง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 
เดี๋ยวเป็นครั้งแรกนะครับ
โอเค ตัวอย่าง
ให้เราคืนเดี๋ยวเราคืน
ขอโทษนะไม่จบก็ได้
ไป
Sorry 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 sorry
แฟนคลับขอเองได้ไหม
เอาละลุยครับ ช่วยเลย เอาไงดีเราถ้าอีกรอบหนึ่งพี่ไก่ของเราชนะ
ชนะไปเลย
ชนะไปเลย ชนะไปเลยเหมือนกัน เดี๋ยวให้พี่กันก่อน กันก่อนครับให้พี่กันรอก่อนนะฮะพร้อม3 4
เดิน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 
เอาให้ทั้งตะกร้าเลยครับ ไม่อยากมันหนีบนี่
โลกนี้มันยุติธรรมไหม
โอเคเดี๋ยวนะครับประมาณสัก10 ตัวก็ได้ครับหนีบเลย
ช่วยดีช่วยดีช่วยดี
พี่การคะพี่การ Happy Birthday ล่วงหน้านะคะ
23ใช่ค่ะ
จะอายุครบ30ก็วันเสาร์
เย้
อะไรอ่ะ
ยินดีด้วยกันนะครับแล้วก็น้องแบงค์ต้องเสียใจครับ
ขอบคุณทั้งสองสายเลยนะครับ ก็เล่นเกมกับเราแล้วก็ลุ้นรับ gift set จากโออิชิได้ง่ายแบบนี้ทุกวันนะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้นะครับโออิชิเบอร์รี่กรีนทีนะครับขอชวนน้องๆนะฮะร่วมประกวดภาพถ่ายนะฮะชมแววตาแบ๊วสดใสนะครับเพียงแค่ถ่ายรูปแบบแอปภาพตาใสแป๋วแล้วอัปโหลดรูปในแบบแบ๊วฉายเดี่ยวนะฮะแบ๊วดูโอหรือว่าแบ๊วเป็นก๊วนนะครับที่ www.oishipink.com นะครับ
ใช่แล้วนะครับภาพชนะเลิศทั้ง 3 กลุ่มจะได้รับคัดเลือกลงนิตยสารเซเว่นทีนฉบับเดือนธันวาคมด้วยนะครับพร้อมรับชุด mini home theater cube จำนวน 9 รางวัล
ครับ
ส่วนภาพที่รับรางวัลชมเชยและผู้ร่วมโหวตจะได้รับ USB การ์ตูน character ขนาด2กิกนะครับรวมทั้งสิ้น
ครับ
30 รางวัลด้วยกันครับ
ถูกต้องนะฮะรีบทำตาให้ใสแป๋วนะครับแล้วพร้อมแบ๊วกันได้แล้วนะฮะตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ 25 ตุลาคมนี้นะฮะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นี่เลยครับ www.oishipink.com นะครับหรือว่า www.facebook.com/oishigroup นั่นเอง
ครับพี่การมาเล่นเกมแรกของเราพี่เป็นไงบ้างฮะ
เนี่ยครับ
สนุก
จะดูแบบไหนเกือบแพ้แล้วครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเกมหน้ายังมี
ยังมี
แฟนคลับมันไหมฮะมันไหมฮะ
โอเค
โอเค
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่ง MV จากน้องหนูนากัน
ครับ
นางเอกร้อยล้านครับคนนี้อยากมีใครสักคนให้ก่อนนะครับขอ
คนเลยครับ
โอเคอ่ะพี่ฝากเบรกหกของแฟนคลับด้วยค่ะที่เราจับฉลากกันไว้
ยังไม่ได้จับแล้ว
จับเขาจับแล้ว
ใช่เขาจับใครครับ
เดี๋ยวเบรกหกนะคะ
บุ้มบุ้ม
เดี๋ยวเราจะเล่นเกมกับ
คืออะไรคะถือไปนะไอโม
เป็นเกมพิเศษสำหรับแฟนคลับเดี๋ยวมีเบอร์29ของค่ะ
บุ้มฮะ เดี๋ยวนะคะ ตะกี้บุ้งบุ้งด้วยใช่ไหมคะ บุ้งด้วยใช่ไหมคะโอเคค่ะ ฝากถ่ายได้ไหมคะ ว่ามา